มันดันมีพวกโลกสวย โลกสวยรู้ไปหมดทุกอย่าง บอกไปติคนนู้นที ติคนนั้นที
ให้เปลี่ยนตัวผู้ดูแลน้องหมูเด้ง เนื่องจากหมูเด้งเนี่ยเป็นผู้หญิง
อืม
ต้องบอกว่าเขาก็เก่งจริงๆแหละ มีความสามารถที่ทำให้ฮิปโปตัวหนึ่งเนี่ยมันดังขึ้นมาได้
เออ อืม
นะ
สืบเสาะเจาะข่าวครับคุณผู้ชมวันนี้ต้องบอกว่าพาไปกันที่เรื่องของหมูเด้ง น้องอามรู้จักหมูเด้งไหม
ฮิปโปใช่ไหม
โอ้โหดังแบบ
แล้วตอนนี้ดังที่สุดในประเทศไทยก็ว่าได้นะ
ใช่ดังมากที่สุด แล้วก็ต้องบอกว่าถ้าในโลกโซเชียลเนี่ย ใครดังที่สุดในเวลานี้เนี่ย ก็ต้องบอกว่าเป็นเจ้าหมูเด้งนี่แหละคุณผู้ชม
อืม
ฮิปโปตัวจิ๋วหรือว่าฮิปโปแคระนะคุณผู้ชมเป็นสัตว์ที่ต้องบอกว่ามันใกล้จะสูญพันธุ์แล้ว คือเราไปคุยมานะน้องอามต้องบอกว่าฮิปโปแคระเนี่ย ถ้ารวมทั้งโลกนะ หรือว่ารวมรวมภาพรวมของฮิปโปแคระที่มีชีวิตอยู่ตามธรรมชาติเนี่ย มีไม่ถึง สามพัน ตัวละ
โอ้โห
คือสวนสัตว์เขาเขียวเขาเนี่ย พยายามจะอนุรักษ์และก็รักษา คือต้องบอกก่อนว่าสวนสัตว์เขาเขียวเขาเนี่ย จุดเด่นเขาเนี่ยเขาทำมีมเก่ง เขาทำไวรัลเก่ง ทำให้เจ้าหมูเด้งเนี่ยโอ้โหโด่งดังคุณผู้ชมแต่ทีนี้วันนี้เราจะมาเล่าให้ฟังเนี่ย
อืม
มันดันมีพวกโลกสวย โลกสวยรู้ไปหมดทุกอย่าง บอกไปติคนนู้นที ติคนนั้นที ต้องบอกอย่างนี้คุณผู้ชมว่า keeper คนที่เขาดูแลหมูเด้งเนี่ยน้องอามเขาไม่ได้มีเวลาที่จะไปเล่นกับหมูเด้งเนี่ยตลอดเวลานะฮะ คือเขาเนี่ยต้องแบ่งเวลา
เขาติว่าไงที่ไหนเขาติ
เขาติน้องอามบอกว่าทำไมชอบไปแกล้งน้องจัง เล่นเนี่ยโหเล่นกับน้องเนี่ยตลอดเวลา
อื
ลงคลิปเล่นกับน้องเนี่ยทีที
ม คือดราม่าเหมือนเล่นกับหมูเด้งเยอะไป
เออหวงเกิดอาการหวงคุณผู้ชม
อืม
แต่ต้องบอกไปดูภาพนี้ฮะ นี่คุณผู้ชมคือทีมข่าวเราก็ไปถ่ายนะ วันที่หมูเด้งเนี่ย วันนี้เป็นวันที่คนไม่ได้เยอะด้วย คนไม่ได้พลุกพล่านเป็นวันธรรมดาปกติ คนเนี่ยเขาก็ไปดูกันใช่ไหมอ่าชมนิยมความน่ารักของเจ้าหมูเด้ง แต่มันมีพวกโลกสวยในโลกโซเชียล บอกไปว่าพี่เลี้ยงไปว่า keeper เนี่ย ไปเล่นบ่อยไปชอบไปแกล้งหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยทำให้เขาเนี่ยไม่พออกพอใจ แต่ต้องบอกอย่างนี้คุณผู้ชมว่ามันมีอีกมุมหนึ่งนะฮะ มุมที่เขาไปให้อาหารหรือว่าไปดูแลเนี่ย ก็ว่าไป แต่เวลาที่หมูเด้งเนี่ย น้องหลับ คือแม่เขาเนี่ยก็นอนใช่ไหมน้องก็นอน keeper เขาไม่เคยไปยุ่งนะ ไม่เคยไปยุ่งหรือว่าไม่เคยไปปลุกว่าหมูเด้งคนมารอเต็มแล้ว ตื่นหน่อย ไม่มีนะคุณผู้ชม แต่พวกนี้คือเขาเห็นคลิปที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 เขาก็คิดว่าพี่เลี้ยงเนี่ยปลุกหรือว่าเล่นกับหมูเด้งเนี่ยอยู่ตลอดเวลา
อืม
ซึ่งดราม่าเนี้ยคุณผู้ชมล่าสุดเนี่ยเพจ Facebook ขาหมูแอนเดอะแก๊งได้มีการโพสต์ภาพนะฮะพี่เลี้ยงกับหมูเด้งพร้อมระบุข้อความว่า มีคนบอกผมว่าเล่นกับน้องเนี่ยเยอะเกินไป ผมอยู่กับน้องเนี่ยแค่ช่วงเช้าตอนล้างบ่อ ซึ่งมันเนี่ยต้องอยู่ด้วยกันอยู่แล้ว เพราะผมเนี่ยต้องลงไปทำความสะอาด พอทำความสะอาดเสร็จเนี่ยก็ให้อาหาร ก็จะนั่งเฝ้ากินอาหารเนี่ยประมาณ ยี่สิบ นาที ซึ่งวันหนึ่งเนี่ยก็อยู่กับน้องแค่นั้นครับ คนที่มาดูน้องเนี่ยจะรู้เนี่ยว่าน้องเนี่ยแซ่บขนาดไหน อีกยังมีการบอกอีกนะผู้ชมว่าอีกอย่างการที่เล่นกับน้องเนี่ยคือการสร้างความคุ้นชิน ซึ่งถ้าไม่สร้างความคุ้นชินเนี่ยเวลาน้องป่วยหรือบาดเจ็บเนี่ยจะไม่สามารถทำอะไรกับน้องได้ครับ แล้วทุกวันนี้เนี่ยผมคือผู้ถูกกระทำผมฟ้องใครได้บ้าง หมูเด้งวิ่งมากัด ผมผลักออกบอกแกล้งน้อง คือมันมีพวกโลกสวยจริงๆคุณผู้ชม
อืม
ซึ่งเราเนี่ยก็ไปสัมภาษณ์กับพี่เลี้ยงหรือ keeper คนนี้ต้องบอกว่า โอ้โหคิวแน่นมาก
อืม
ตอนนี้นอกจากว่าหมูเด้งจะดังแล้ว keeper ก็ดังไม่แพ้กันคุณผู้ชม เนื่องจากว่าต้องมีการตอบคำถามและทำความเข้าใจกับสื่อคุณผู้ชมว่าเอ้ยสิ่งที่มีการโพสต์ คือต้องบอกว่า บริเวณหน้ากรงหมูเด้งอ่ะ มันไม่ได้เป็นอย่างนั้น คนไม่เคยไปเนี่ยก็พูดโอ้โหไปต่างๆ นานา ไปเล่นไปแกล้งไปทำอย่างนู้นอย่างนี้กับหมูเด้ง จริงๆเนี่ยไม่ใช่ เขาใช้เวลาน้อยมาก
อืม
และเวลาเขาเป็นล็อกน้องอาม คือต้องบอกว่า แปดเก้าโมงเนี่ยจะเป็นช่วงหมูเด้งมันตื่นใช่ไหม
อืม
ก็มีการให้อาหารครั้งแรก ช่วงที่สองเนี่ยก็คือช่วงบ่ายก็คือประมาณบ่ายโมงบ่ายสองเนี่ย ก็จะมีการให้อาหารอีกรอบหนึ่งคือมันเป็นอย่างนี้คุณผู้ชมว่าโอ้โหเขาไม่มีใครที่จะไปเล่นโอ้โหกับน้องทั้งวันหรอกเขาเขาต้องดูแลกรงอื่นด้วย มันยังมีไข่ตุ๋นยังมีแม่มะลิยังมีขาหมูอีกเพียบสำหรับบริเวณตรงนั้น
อืม
เราลองไปฟังเสียง keeper คนนี้ดูฮะ
สวัสดีครับ ชื่อเบนนะครับ เป็นเจ้าหน้าที่ดูแลสัตว์ที่สวนสัตว์เปิดเขาเขียวครับผม เป็นพี่เลี้ยงน้องหมูเด้งครับ ก็หมูเด้งตอนนี้ประมาณ เจ็ดสิบ วันแล้วครับ ตอนเขาเกิดมาครับ เรา สวนสัตว์ก็ยังไม่ได้ ประกาศเปิดตัวครับ ก็ผ่านไป สิบห้า วัน แล้วเปิดตัวก็หลังจากนั้นก็เริ่มมีคนเข้ามาดูมากขึ้น แล้วก็หลังจากเป็นกระแสก็คือมากแบบว่า ไม่มีที่ยืนดูเลยครับ คิดว่าความน่ารักของน้องแล้วก็นักท่องเที่ยวที่มาครับ ถ่ายไปลงของตัวเองกันนะครับ คือทุกคนก็ถ่ายไปลงกันหมด แล้วมันก็เลยกลายเป็นแบบว่า เป็นกระจายไปในวงกว้างครับผม ครอบครัวเขามีเขาจะมีพี่ที่เป็นหมูตุ๋นหมูหวานกัญญาอะไรเงี้ยครับ ตัวพวกนี้ก็เมื่อก่อนก็เป็นเหมือนเขาครับ เด้งไปเด้งมาก็เป็นซุปตาเหมือนกัน ตอนที่หมูตุ๋นเกิดหมูตุ๋นก็ยิ่งกว่านี้ครับ แต่ว่าตอนนั้นโควิดสวนสัตว์ปิดไปหนึ่งปี ก็ไม่มีใครเห็นความน่ารักของเขา เขาก็น่ารักครับ โตแล้วเขายังน่ารักอยู่ แต่ว่าแบบความแบบ ซนๆประมาณ ห้าหก เดือนครับผม แม่ห่วงลูกครับ แต่ห่วงกินมากกว่านะครับ <laughs> ก็สังเกตว่าเวลาที่ผมจะลงไป เล่นกับลูกเขาก็จะให้เขากินครับ เขาก็จะกิน ถ้าถ้าเกิดไม่ให้เขากินเขาก็จะเดินไปเรื่อยๆ เดินไปเดินไปก็ไม่ได้เล่นนะครับ ไม่รู้ครับอยู่ดีๆเขาชอบวิ่งมากัดขานะครับ ก็แบบล้างๆบ่อยอยู่ก็วิ่งมากัดขาวิ่งมากัดขาอย่างนั้นครับอ่าพอเขาเริ่มกัดเรา เราก็เลยถ่ายคลิปไอ้ตอนกัดกัดเนี่ยครับลงไปก็เลยเป็นกระแสเป็นมีมของเขาไอ้กัดขาเนี่ยเป็นมีมของเขาเลยครับทุกคนน่าจะรู้แล้วว่า มาดูได้อย่างเดียวไม่รบกวนไม่ส่งเสียงดังไม่เอาอะไรขว้างปานะครับตอนนั้นเขาอาจจะความคิดเขาอาจจะคิดว่าฮิปโปเป็นสัตว์ที่ถึกเอาหินเล็กๆเพียงคงไม่เจ็บอะไรแต่ว่า บางที มันอาจจะไปเข้าตาเข้าอะไรได้ก็ตอนนี้ก็น่าจะรู้กันหมดแล้วก็มาดูได้อย่างเดียวนะครับไม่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 รบกวนน้องครับผมฝากถึงคนที่จะมาดูน้องหมูเด้งครับน้องหมูเด้งโตไวมากนะครับก็แล้วเวลาที่ตื่นก็จะเป็นช่วงแปดเก้าโมงแล้วก็ บ่ายสองบ่ายสามบ่ายสามกว่าเวลาประมาณนะครับอันนี้ก็บางทีเขาอาจจะไม่ตื่นก็ได้ แล้วก็เขาโตไวมากแล้วก็ วันเสาร์อาทิตย์คนเยอะมากก็อยากให้ ถ้าใครว่างก็มาดูวันธรรมดาก็ได้ครับวันธรรมดาก็จะแบบเรื่อยๆครับไม่ไม่ไม่เบียดไม่เบียดจนเกินไปถ้าเสาร์อาทิตย์ก็จะได้ดูน้อง น้อยนิดนึงเพราะว่าต้องให้คนอื่นดูด้วยครับผมก็ดูออนไลน์ดูผ่านช่องทางสวนสัตว์เปิดเขาเขียวขาหมูแอนด์แก๊งแล้วก็ตอนนี้ก็ปัด TikTok ไปก็น้องเที่ยวเต็มเลยถ่ายไปดู ถ่ายคลิปหมูเด้งไปลงเต็มเลยก็ดูจากทางนั้นเอาก็ได้ครับ ครับ
นี่ครับคุณผู้ชมก็ต้องบอกว่าค่อนข้างเคลียร์นะสำหรับสิ่งที่
อืม อืม ก็คือจำเป็นจะต้องสร้างความคุ้นชินกับสัตว์นะครับ
keeper เนี่ย ใช่
เพราะว่า เออ อย่างว่าแหละ พอเดี๋ยวหมูเด้งก็ต้องโตใช่ไหมล่ะ
อืม
อ่า เดี๋ยวฝึกเจ็บไข้ได้ป่วยนะ คุ้นชินไว้ก็จะได้เข้าถึงสัตว์ได้ง่ายนะ
ใช่ อืม
คนก็อย่าไปดราม่ากันเลยอืม
ใช่ทีนี้ไปกันที่ผอ.อีกนิดนึงคุณผู้ชมก็ไปสัมภาษณ์ผอ.มาด้วยผอ.เนี่ยเขาอยากให้มองอีกมุมนะ
อืม
คืออย่าไปไปเห็นมุมว่าโอ้โห หมูเด้งเนี่ยมันดีดตลอดเวลาจริงๆแล้วเนี่ยในมุมนึงเนี่ย น้องก็ต้องการเวลาพักผ่อนนะ
อืม
และเดี๋ยวนี้นักท่องเที่ยวอันนี้ต้องชื่นชมนะคุณผู้ชมเนื่องจากว่าความดังมันดังใช่ไหมน้องอาม
ครับ
นักท่องเที่ยวที่เขาเดินทางไปจริงๆอ่ะ เขาไม่มีการไปก่อกวนนะ ไม่ว่าจะเป็นการเคาะหรือว่าดราม่าที่เราเคยเห็นว่ามันมีคนโยนหินอะไรไปเนี่ยคือล่าสุดเนี่ยไม่มีแล้วเพราะเขาเนี่ยทำความเข้าใจไว้อย่างชัดเจนซึ่งผอ.เนี่ยก็ฝากในเรื่องนี้คุณผู้ชมว่าดราม่าที่มันเกิดขึ้นโอ้โหทั้งเรื่องอะไรนะ มีคนเคมนะมีมีประเทศบางประเทศเนี่ยก็เคมหมูเด้งไปเรื่องนี้ผอ.ก็ตอบไว้อย่างน่าสนใจนะคุณผู้ชมเราลองไปฟังเสียงดูว่า
อืม
พี่กับแม่อย่างเงี้ยลูกกับแม่ได้อย่างเงี้ยซึ่งไม่ใช่วิธีการจัดการประชากรสัตว์ที่ดีนะครับตรงนี้เราก็เลยย้ายพี่หมูตุ๋นเนี่ยไปอยู่บ่อข้างๆจะเห็นเลยว่าบ่อข้างจะมีพี่หมูตุ๋นอีก อีกคนนึงอยู่ตรงนี้นะครับส่วนน้องหมูเด้งเองเนี่ยเขาก็อยู่ในสวนแสดงซึ่งข้างสวนแสดงเขาเนี่ยก็มีพ่อของเขาคุณพ่อโทนี่แล้วเขาเป็นเพศเมีย อนาคตเนี่ยเมื่อเขาเข้าสู่วัยเจริญพันธุ์แล้วเนี่ยโอกาสที่ทางคุณพ่อเขาจะมาผสมพันธุ์กับลูกเขาก็มีสูงเพราะนั้นเราก็วางแผนว่าอนาคตเนี่ย ถ้าเราจะเอาพี่หมูตุ๋นเนี่ยไปอยู่ในโลกใต้น้ำอีกจุดหนึ่งของ ของสวนสัตว์เปิดเขาเขียวเนี่ยที่จะมีความเอ่อเขาเรียกอะไรมีความที่บ่อสะอาดกว่าใสกว่าแล้วก็ ทุกท่านสามารถเข้าไปถึงแล้วถ่ายรูปเขาผ่านช่องกระจกได้ที่สวยงามได้เนี่ยอันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่ดีนะครับแล้วก็เราวางแผนว่าถ้าหากคุณพ่อคุณแม่เขา เขาแก่ลงแล้วเนี่ยปัจจุบันเนี่ยเขาอายุยี่สิบกว่าแล้ว นะครับเราอาจจะต้อง หาสายพันธุ์ทั้งพ่อพันธุ์และแม่พันธุ์ใหม่ขึ้นมาเพื่อเราจะให้พวกเขาเนี่ยดำรงเผ่าพันธุ์ต่อไปอยู่แล้วว่าน้องหมูเด้งเกิดที่ประเทศไทย นะครับแล้วก็ สำนักข่าวต่างๆทั้งต่างประเทศและ ในประเทศเองนะครับไม่ว่าจะเป็นสำนักข่าวดังๆทั้งชามทั้ง รอยเตอร์ทั้งการเดียนเนี่ยก็มาทำแล้วว่าเนี่ยทุกคนรับรู้แล้วว่าน้องหมูเด้งเนี่ยอยู่ที่ประเทศไทยนะครับวันนี้เราเราไม่สามารถไปไปว่าเขาได้ว่าเขาเคลมของเราหรืออะไรยังไงเพราะนั้น เขาเรียกอะไรสื่อออกไปต่างๆนะทุกคนรู้อยู่แล้วว่าน้องหมูเด้งนั้นอยู่ประเทศไทยครับ
อ่ะประมาณนี้คุณผู้ชมสำหรับ เรื่องหมูเด้งที่ต้องบอกว่าอันเนี้ยมันเป็นมุมมองจากคนที่เขาใกล้ชิดแล้วเขาก็คอยดูแลหมูเด้งคือเขาก็อยากแบบให้รับชม
อืม
ความน่ารักของหมูเด้งเนี่ยไปอีกนานๆแต่น้องอาร์มล่าสุดเนี่ยมันก็เกิดเรื่องไร้สาระขึ้นอีกแล้ว
อืม
ทนายเกิดผลได้มีการโพสต์ใช่ไหมน้องอาร์ม
เออ ทนายเกิดผลเนี่ยนะครับ มีการโพสต์ลง Facebook นะครับ บอกว่าล่าสุดเนี่ยเห็นมีผู้หญิงคนหนึ่งนะครับออกมาเรียกร้องให้เปลี่ยนตัวผู้ดูแลน้องหมูเด้ง
เออ
เนื่องจากหมูเด้งเนี่ยเป็นผู้หญิง
อืม
ส่วนคนดูแลเป็นผู้ชาย
อ่า
แล้วชอบไปจับเนื้อจับตัวน้องหมูเด้ง
เออ
เขาบอกเห็นแล้วรู้สึกไม่เหมาะสม นางไม่สบายใจ อ้าว อย่างนี้ก็มีด้วย
อืม
นี่คือย้อนไปนะคล้ายๆตอนน้องหมีเนยจำได้ไหม
อ่า
น้องหมีเนยตอนนั้นดังแล้วก็มีดราม่าเหมือนกันนะ
อืม
ว่าเอ้ยดาราคนนั้นเป็นผู้ชายไปจับพุงน้องหมีเนย เออน้องเป็นผู้หญิงอะไรแบบนี้
อ่า
นี่คล้ายๆกันเลยครับ
เออ
คล้ายๆกันเลย แต่ก็ต้องยอมรับนะว่ามันกลายเป็นคือต้องบอกว่าเป็นโอกาสทองนะครับ
อืม
ดังไปถึงทั่วโลกขนาดนี้ ไปถึงต่างประเทศขนาดนี้เนี่ย
อืม
คืออาจจะสามารถดึงดูดนักท่องเที่ยวนะครับจากเออหลายๆประเทศเนี่ยให้มาได้ เหมือนตอนนี้เป็นซอฟต์พาวเวอร์ของจังหวัดชลบุรีก็ว่าได้
อืม เป็นซอฟต์พาวเวอร์จริงๆอืม
นะครับ เพราะว่าปกติก็มีสถานที่ท่องเที่ยวทะเลอยู่แล้ว
อ่า
นี่มีหมูเด้งเพิ่มเข้าไปอีกใช่ไหมเออ
อืม คือสวนสัตว์เขาเขียวน้องอาร์มคือเขาทำทำมีมเก่งจริงๆนะ
อืม
นอกจากว่าฮิปโปแล้วนะเขายังมีแบบ สิงโตใช่ไหม
คือต้องต้องชื่นชม
สล็อตอะไรเงี้ยเออ
ต้องชื่นชมคนที่เขาเออเป็นเจ้าหน้าที่
อืม
ของสวนสัตว์นะเขาถ้าเขาไม่ถ่ายลงโซเชียลก็ไม่มีใครรู้จักแล้วก็ไม่ดัง
อืม
นะครับต้องบอกว่าเขาก็เก่งจริงๆแหละมีความสามารถที่ทำให้ฮิปโปตัวหนึ่งเนี่ยมันดังขึ้นมาได้
เออ อืม
นะโดยเฉพาะใน TikTok เนี่ยใช่ไหม
อืม
จะมีการเอาไปใส่เสียงน่ารักน่ารักต่างๆคนดูเขาก็เอ็นดู
อืม
แล้วก็แห่มากันนะโอ้โห
คือจะเล่าให้น้องอาร์มฟังกับท่านผู้ชมฟังนิดนึงนะ keeper คนที่เขาดูแลหมูเด้งหรือว่ากรงฮิปโปกรงนี้น้องอาร์ม วันที่เขามาสมัครงานนะเชื่อไหมเขาสัมภาษณ์งานแล้วเขาพูดอย่างมั่นใจเลยนะน้องอาร์มว่า
อืม
เขาจะทำให้ฮิปโปกรงเนี้ย ตั้งแต่ไข่ตุ๋นเลยนะหมูตุ๋นอะไรเนี่ย
อืม
ดังให้ได้ แล้วก็กลายมาเป็นขาหมูแอนเดอะแก๊งทุกวันนี้คุณผู้ชม
ก็ดังจริงนะ
ดังจริงคือไม่ได้ดังแค่หมูเด้งนะมันมียุคก่อนโอ้โหไม่ว่าจะเป็นอะไรอะโก๊ะใช่ไหมหมูกรอบ มาไข่ตุ๋นแม่มะลิขาหมูหมูตุ๋นโอ้โหคือเต็มไปหมดเป็นครอบครัวใหญ่เลยอะ เนี่ยแหละก็คือต้องบอกว่าอันนี้น่าชื่นชมจริงๆทีนี้คุณผู้ชมเราไปดู feedback กันหน่อยต้องบอกว่าต่างประเทศเนี่ย เอาไปเล่นกันเป็นมีมแบบโอ้โหเป็นไวรัลคือระดับโลกเลยนะคุณผู้ชมสำหรับเจ้าหมูเด้งเนี่ย
อืม
ล่าสุดเนี่ยทีมบาเยิร์นมิวนิกครับผู้ชมสโมสรฟุตบอลชั้นนำของบุนเดสลีกาเยอรมันเนี่ย ได้มีการไปตัดต่อนะฮะเรื่องสกอร์ในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกกับดินาโมซาเกร็บ ตอนลุ้นสกอร์ที่บาเยิร์นเนี่ยนำ สามศูนย์ ก่อนมานำเนี่ยเหลือ สามสอง และปิดท้ายด้วยการจบการถล่มเนี่ย เก้าสอง ก็คือมีการเอารูปหมูเด้งเนี่ยไปใช้
อือหือ
เช่นเดียวกับทีมฟีนิกซ์ซันนะฮะเป็นทีมบาสเกตบอลชื่อดังเลยนะของ เอ็น บี เอ เนี่ยคุณผู้ชม มีการตัดต่อรูปหมูเด้งนะฮะ เคียงข้างกับเควินดูแลนซึ่งเป็นผู้เล่นซุปเปอร์สตาร์ของ เอ็น บี เอ เนี่ยคุณผู้ชมพร้อมแคปชั่นระบุว่า Energy ของหมูเด้งแล้วก็เหมือนว่าโหโชว์พลังอะไรอย่างนี้แล้วก็ล่าสุดเนี่ยเป็นอเมริกันฟุตบอลวอชิงตันคอมมานเดอร์ก็มีการโพสต์ข้อความว่า หมูเด้งคุณมาทำอะไรที่นี่คือโอ้โหดังระดับโลกน้องอาม
อืม
ทีนี้น้องอามทิ้งท้ายหน่อยเป็น National Geographic
เออนี่
คืออันนี้เป็นโอ้โหสารคดีระดับโลก
อันนี้คือสารคดีนะครับของ National Geographic เนี่ยนะเขาพาดหัวเลยนะครับว่า
อืม
หมูเด้งฮิปโปแคระแตกต่างจากฮิปโปทั่วไปอย่างไร
อืม
นี่นะครับแล้วเขาก็อธิบายบอกว่าฮิปโปแคระเนี่ย เป็นหนึ่งในสองสายพันธุ์ของฮิปโปที่ยังมีชีวิตอยู่บนโลก
อ่า
ซึ่งอีกหนึ่งสายพันธุ์ที่เรารู้จักกันดีคือฮิปโปโปเตมัสซึ่งเป็นสายพันธุ์ทั่วไป แม้จะมีรูปร่างและสีที่เหมือนกัน
อืม
แต่ฮิปโปสองสายพันธุ์นี้เนี่ยมีความแตกต่างกันอย่างชัดเจน ในเรื่องของขนาดนะครับแล้วก็ฮิปโปสองสายพันธุ์นี้เนี่ย
อืม
แยกออกจากกันเมื่อหลายล้านปีก่อนโดยทาง National Geographic เนี่ยมีการรายงานบทสัมภาษณ์ของคาเรนแวกโก
อืม
เจ้าหน้าที่จากสวนสัตว์และพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำพิตเบิร์ก ซึ่งก็มีฮิปโปแคระเนี่ยเหมือนกันนะครับบอกว่าฮิปโปแคระมีขนาดเล็กกว่าฮิปโปโปเตมัสถึงสิบเท่าเมื่อโตเต็มวัย ฮิปโปแคระจะมีน้ำหนักสูงสุดประมาณหกร้อยปอนด์หรือประมาณสองร้อยเจ็ดสิบกิโลกรัม
อืม
ขณะที่ฮิปโปทั่วไปเนี่ยจะมีน้ำหนักสูงถึง สี่จุดห้า ตันครับหรือ สี่พันห้าร้อย กิโลกรัม อีกหนึ่งความแตกต่างที่ชัดเจนคือถิ่นที่อยู่อาศัย ฮิปโปทั่วไปเนี่ยสามารถพบได้ทั่วแอฟริกากลาง
อืม
และแอฟริกาตอนใต้รวมถึงพื้นที่เล็กๆที่ทอดยาวตามแม่น้ำไนล์ขึ้นไปทางเหนือจนถึงทะเลเมดิเตอร์เรเนียน ส่วนฮิปโปแคระเนี่ยเป็นสัตว์พื้นถิ่นในป่านะครับและหนองน้ำของแอฟริกาตะวันตก
อืม
มีลักษณะนิสัยนิสัยชอบอยู่อย่างสันโดษ ต่างจากฮิปโปทั่วไปที่จะอาศัยอยู่เป็นฝูงประมาณ สี่สิบถึงสองร้อย ตัวนะครับ
อืม
อย่างไรก็ดีครับทาง National Geographic เนี่ย เปิดเผยว่าสิ่งหนึ่งที่ฮิปโปสองสายพันธุ์นี้เหมือนกันคือพวกมันชอบพ่นอุจจาระเหมือนกับสปริงเกอร์ โดยใช้หางสะบัดไปมา National Geographic จึงเตือนนักท่องเที่ยวบอกให้ระมัดระวังนะถ้าไปชมฮิปโปที่สวนสัตว์
อืม
แล้วเจ้าหมูเด้งนี่พ่นสปริงเกอร์หรือยังเนี่ย
โอ้โห มีพ่นนะ แต่จะชอบพ่นช่วงเช้า
อืม
เขาบอกนะว่าพ่นช่วงเช้าเนี่ย โอ้โห ต้องบอกพิ้วเลย
แต่อาจจะยังไม่ได้ชัดมากเพราะยังเด็กอยู่เออยังเด็กอยู่
อ่า ยังเด็กอยู่ยังน่ารักอยู่น้องน่ารัก จริงๆน้องน่ารักมาก สำหรับหมูเด้งเนี่ย ใครไปดูก็หลง แต่เจ้าหน้าที่ก็บอกนะว่า ถ้าใครที่อยากไปดูช่วงนี้จริงๆนะน้องอาคือใครที่อยากไปดูช่วงนี้จริงๆเนี่ย ไปวันปกติ อย่าไปเสาร์อาทิตย์เขาบอกเลยว่าเสาร์อาทิตย์เนี่ยอย่ามา
จากที่ก็คนเยอะ
คือคนเยอะจริงๆ
อืม
นี่ก็ต้องบอกว่า เอามาเล่าให้ฟังนะผู้ชมสำหรับพวกที่ เขาโลกสวยกันอยู่ว่า โอ้อย่างงู้นอย่างนี้ไม่ได้นะ พี่เลี้ยงเป็นผู้ชายน้องเป็นผู้หญิง ตลกฮะ บอกคำเดียวว่าตลกเกินไป นี่ก็เป็นเรื่องราวของหมูเด้งที่เอามาให้คุณผู้ชมเนี่ย ได้รับทราบกันนะอ่ะคุณผู้ชมเรียกว่าเป็นเรื่องน่ารักน่ารักของเจ้าหมูเด้ง
น้องหมูเด้ง
แต่ทีนี้เนี่ยเรามีงานบุญดีๆ คุณผู้ชมมาฝาก ครบรอบสถาปนาเนี่ย เจ็ดสิบเจ็ด ปีคณะพุทธศาสตร์ มหาวิทยาลัย มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย คุณผู้ชมก็สามารถร่วมเป็นเจ้าภาพโดยจะมีการจัดงานเนี่ยในวันที่ ยี่สิบสาม กันยายน สองห้าหกเจ็ด ตั้งแต่เวลาเนี่ย แปดโมงครึ่งจนไปถึง สี่โมงครึ่ง ณ อาคารหอประชุมเนี่ย มวก สี่สิบแปด พรรษา ใครอยากร่วมเป็นเจ้าภาพเนี่ยคุณผู้ชมก็สามารถสมทบทุนได้เลยนะ กองทุนพัฒนาคณะพุทธศาสตร์ เจ้าภาพเนี่ยทุนการศึกษาทุนละ สามพัน บาท หรือจะบริจาคเนี่ยตามกำลังศรัทธาได้ที่คณะพุทธศาสตร์ มจรวังน้อย คุณผู้ชมหรือว่าที่เราขึ้นเนี่ย
อืม
ข้างหน้าจอนี่แหละคุณผู้ชม
อ่าใครที่บริจาคนะครับเขามีเสื้อสวยให้ด้วยนี่ใช่ไหม
อ่า อ่ามีเสื้อนี่สวยงามเลย
นี่ให้ดูกัน นี่อันนี้เป็นเสื้อนะครับถ้าร่วมบริจาคก็จะได้รับเสื้อ
อ่า
นี่นะของมจร
สวยเลยนะสีเนี่ยโอ้โหสีชมพูมาเลย
นี่
อ่า
ให้ดูกันนี่ นี่นะครับก็ใครสนใจก็ร่วมบริจาคได้กับทางมจรเพราะว่ากี่ปีนะ
อืม เจ็ดสิบเจ็ดแล้วน้องอาม
เจ็ดสิบเจ็ดปีเห็นว่าประมาณห้าปีถึงจัดงานครั้งหนึ่งนะ
อืม อ่าแล้วจัดอย่างยิ่งใหญ่เลยนะสำหรับปีนี้อืม
จัดยิ่งใหญ่ครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งองค์กรที่อยู่เคียงคู่สังคมไทยแล้วก็อยู่เคียงคู่กับศาสนาของเรามาครับ